อันหลวงตาแค่หลวงตากราบลงแล้ว
ครับ
แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะเอ้ยอีนาลีมามาหยังกันน่ะเหรอ
มัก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  อ่า
เอ้ยใส่ซื้อลูกให้ฉันนะฉันบ่ได้มาบ้านจ้า เที่ยได้เลยเนี่ย เออบอกโอ้ยเนี่ยลูกเนี่ยเอามึงได้ผัวเตอเหิงอ่ะกูคือบ่เห็นมึงได้ผัว เอ้ยกันนี่ละกันอันนี้ละกัน เรียนน้ำเขากับแม่เนาะพ่อเนาะว่าเนี่ยเขาว่ามาเขาเนาะกับไปน้ำเขานั่นละ
เออธรรมดาดอก
บ้านนี้ก็เลยเป็นได้กันนี่แหละ
อืม เออ เออ เมฆลาสิมาของสร้างเมฆลาสิมาของสร้างสร้างขี่สร้างและแกงหางดองแดงเก่งไปแล้วไปถูกอกโอ้เก่งไปแล้วไปถูกอกขั้นมาถอดดังบกหกพันกระบอกแหงสาวน้อยใส่เสื้อมากะแลงเออสาวน้อยใส่เสื้อมากะแลงสองสลึงกระบอกแตงขั้นมาถอดดังบกเสียงบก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 เสียงบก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 เมฆลาสิมาของสร้างสร้างขี่สร้างแกงหางดองแดงเออแกงไปแล้วไม่ถูกอก แกงไปแล้วไม่ถูกอกขั้นมาถอดดังบกหกพันกระบอกแตง สาวน้อยใส่เสื้อมากะแลง สาวน้อยใส่เสื้อมากะแลงสองสลึงกระบอกแตงขั้นมาถอดดังบกเสียงบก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 เสียงบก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 ตาแหลมตาแหลมเต้แหลมแหลม
โอ้ ว่าจะว่าเพลงอย่างดอกเว้ย
โอ้เพลงโคราชเจ๊
บอกบอก เพลงโบราณ
ถ้าเป็นเพลงโคราชนี่นี่
โอ้เพลงโคราช
เมขลาสิมาละของสร้างสร้างขี่สร้างลายแกงหางดองแดง
โอ้
เป็นภาษาโคราชพ่อ
ภาษาโคราช
เออใหญ่เสียคนใหญ่เสียซื้อคนโคราช
โอ้อันนี้เพลงโคราช
เพลงโคราช
โคราชกันเอง
วันนี้ยินดูเพลงนี้
อืม
พอได้ยินอยู่แต่สมัยพ่อเป็นเบา
อืมครับ
โอ้อันอันนี้คือทำนองต้นตำรับมาจากโคราชเลยบ่อาจารย์
นี่แหละเนี่ย
คน
บอบอกะอ่ะมันไป ถอดดังบกเนี่ยเมขลาสิมาสร้างขี่สร้างแกงหางดองแดงนี่ภาษาโคราชจะบอกไปเป็น
โอ้ อ่าอ๋อ
เล่าคนไทยกับโคราช
โอ
ออกมานั่น
เพราะว่า
้
ครับ
ตะกี้
อ่
แมนแมนของ
คน
า
เราเมฆเมขลาโนลา
โอ
คน
ครับ
้ครับ
มันเป็นเพลงอ่าคนตะกี้มักจังซี่เด้
ครับ ครับแมนแมน
อืม
ร้องไปแบบนี้เนี่ย
แมนแน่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 
อืม จังจังจังตัวโตไป ไหมจ้าก็ไปกับพี่ไหมจ้าก็ไปกับพี่จะ จะเป็นคนกับพี่จะเป็นคนจียังไปตาไม่มีไม่มีเมื่อนึงนอนจะมาไปนั่งปีไปขี่รถรับจ้างสามล้อจังเสดีหมอน้องมาแดงมักลงมาเล่นน้ำกันให้มันมวนไอ้เจ้าสามหมอผู้ดีเออ
เอ โอ้ โอ้ทำนองครับนี่
เออทำ
ทำนองสำนี
บ่บ่บ่เงาเด้
อืม ครับ
แมนบ่
บ่เงา
อ๋อไม่ทันได้สวัสดีไปถึง
เอาบ่แล้วเว้ย
บ่แล้ว
เฮ้ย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 
เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับพ่อซุปเปอร์ยาวพร้อมในลูกๆหลานๆเด้อ
เอ้าครับสวัสดีครับ
ครับเปาโจศักดิ์ใจดี
ไม่เสนอครับ
อาจารย์ไม่กระเทืออาจารย์ชัยศิลป์นามทองคำให้
ในรายการมุมเมามว
กับพี่น้องในรายการ มุมเมามวนนะครับเปิดหัวมาด้วย
น
เพลงสไตล์โคราช
เพลง สไตล์โคราชนะครับบ้าน
ดองแดงเก่งหาง
เออ
เอง
ดองแดงดองแดง
นะครับบ้านของอาจารย์ไม่กระเหือบ
เออ เออ
ครับผม
อาจารย์ไม่กระเหือบเป็นลูกหลานยา
สมัย
ยาโมครับ
โมอ่า
บัวใหญ่ติ
นะครับ
ปะไทยครับ
ว่าได้
มาได้
<laughs> บ้านเดียวกันกับไหมไทย
เออ บ้านเดียวกันโอ้บ้านเดียวกันครับอ่าไหมไทยหัวใจศิลป์อ่ะ
ครับไหมไทย ครับกับไอไอมุ่นไอมุ่น
โอ้ เออ
คนละตำบลกันครับ
โอ้คนละตำบลแต่อยู่อำเภอประไทย
ครับใบ ครับใบปอกับอีกอยู่อำเภอหนึ่ง
เออ โอ้
อืม
แม่
อำเภอศิลปินดังตัวนี้ครับ
แม่ของอันนั่นไปฟังพระนบถม
อืม ครับ
อ่า
แม่ของอะไรล่ะ
อืมไม่ไหม
ไอ้ไทยล่ะ
ครับ
เราหมักโอ้ย โอ้ยข่อยเบิ่งเจ้าได้ข่อยหัว หอนบ่สอบมักหัวหัวขาดหัวหัวขาดหัวเจ้า
เออ
เป็นพระนี่แม่เป็นพระไปนำพระเรวตะแม่ข่อยหัว พระแม่มาตายเรียกขาดเรียกขาด
ปัจจิวา
เมจูเมจี
อะไรวะ
<laughs> เมจูเมจี
นี่กี่ซื้อเหล้าบ่โอ
เออ
ครับ
ตายเรียก้ ตายเรียกเล่าขาวดี
เออครับ
เราขาวดี
เออ
เราเราเป็นสาวเรากับผู้งามอย่าว่าจะว่าลูกชายเราผู้ดีตัว
เขาครับแมน
ไม่ใช่ผู้ดีตัว
เออ
คนนอกว่าคือพ่อคือแม่เด้ นี่นะมันก็จะมันนี่ก็ดีเด้
ครับ
หักแม่ซะเด้
อืม
นี่แล้ว
อืม
แม่พี่
หัก
ไอ
น้อง
แม่หักพี่น้องเลย
ไอไม้เนี่ย
ไหมนี่
ไอไม้เฮาพี่ไอพี่ไม้เฮาไม้ไทยเฮาเนี่ย
พานโอ้ยเราหักแม่
พี่พี่ไปพี่ไปพี่ไปซ้อมครับพอยเงาเนาะ
อืมครับ
ครับ
อืม
ไปซ้อมไปซ้อมก็ไม่ใช่นี่ละ
ครับ
อืมครับ
พอดีแม่เราก็มักเต้นด้วยเนาะพ่อมักฟ้อน
มา
<laughs> แหน่มัก
เออ
ฟ้อนมามามาเราเป็นหมอลำเนาะ
มวนจ้ะ ครับแมนครับ
มักมวน
เออวันนี้มาอัน
เป็นหมอลำ
อันขึ้นฮอดแต่บุแล้วหมอแจ้งพอยังอยู่รัตนศิลป์อยู่อันอันขึ้นฮอดอันแต่ไอ้ไส้บ่ล่ะเป็นพอยังก็ลูกไอ้ไส้น่ะเนี่ย
เออ
<laughs>
ลูกไส้ไอ้ไส้เลยใช่ไหม
เรา คนหลุนเก่าเนาะ
เราโมจัก
นี่แหละไอ้ใช่
หลุนเก่า
เราโมจักเนี่ย
ลูกลูกไอ้ไส้มาดิ
เออ
โอ้จุดเฮิร์นว่าจุดใต้ตำต่อ
อยู่ใต้ตำตอเดี๋ยวนี้ อยู่ใต้ตำตอ
อ่านี่ล่ะคือว่ามันเป็นจังซั่นคนเฮาบ่เคยร่วมกันบ่ร่วมกันเด้
อืม
ครับ
อืมแมนครับ
เก็บดอกไม้ร่วมก่อเก็บดอกย่อร่วมต้นจึงได้โยนใส่กัน
อืมแมนครับ
อืม
คันบ่เคยเก็บดอกไม้ร่วมกันบ่เคยทำบุญร่วมกันแต่ชาติก่อน
บ่ได้พอกันเด้
ก็บ่พ้อกัน
เออ
คือจังอันลูกมั่งเสียมันขึ้นมั่งเสียจังเสีย
แมน ครับ
อ่า
ครับ
บ่เห็นหายเสียเนี่ยบ่เฒ่ามาพ้อกันนี่
อืม
ยังบ่ทันมาฮอดสิมาอีกหลายคนอยู่นี่คือมา
มีหลายไง
ครับ
ผ่านพ่อนี่
จองมากวะอ๋อมี
แมน
เออ
อ่า
แนวจองมากวะ
ครับ
จองมาตัวเ
ครับแมน
อ่า
พราะว่ามันเคยทำบุญร่วมกัน
ครับ
ครับแมน
อืม
จะได้ว่าบ่ดีได้บุญนี่
ไว้ดีตัว
อืม
ว้าย ทำกฐินไม่ใช่คนมาหมดเด้
อืม
เคยตอนมันหุ่งเนี่ยว่าว่าตอนนั้นเรากำลังฟุ้ง
อืมครับ
เออกำลังดวงดีอยู่นั่น
ครับ
มันก็เด็ก ลูกศิษย์มาโฮมบึ้ม
อืมครับ
นั่น มาบริวารก็คอยมืดไปเขามามืดไปมืดไปก็คือยังคอยมาหากันได้สิล่ะมันมืด
อ่า
ครับ
เขาเขาเขาว่าบ่มีเรื่องบังเอิญในโลก
มันมืด
ครับ
เพราะฉะนั้นเอฟ
แมน
ซี ของเฮานี่ก็บ่บ่บังเอิญเด้
บ่
บ่บังเอิญบ่
เนี่ย
แล้วบ่บังเอิญแล้ว
บังเอิญ การเฮ็ดบุญรวมกันกับ เอฟซี
เออจังเขามาให้กำลังใจเฮาปานนี่ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม
พี่น้องเฮานี่แหละ แมนครับแมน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 ครับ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 
ขอย่อๆยิงๆ
เพราะว่าเล็กซี่เขาบอกเข้านี่
ไม่ยังเกาะ
เอฟ ซี เอฟซี
เล็กเล็กซี่
เอฟซี
เอฟซี
ว่ามันเล็กซี่ทีเดียว
เล็กซี่จะ ว่ามันเล็กซี่ใส่ไฟแดงๆว่ะ
เอฟซี
เล็กซี่นี่ไงเล็กซี่แทงแทงดังงวกดังกล้วยขวดบ่
บ่ บ่ บ่บ่พอคือพ่อเผาเล็ก
อ่าแดงๆอ่ะ
ซี่ซี่
โอ้ยพอไป
แทงดังงวกว่ะ
ซี่ซี่คนที่เขาคนแหม
เออ
ไม่ไพ่ไหม
แหลกจวดดิ
เออเอ
จวดซี่ตัวเลยแล้วโอ
เออ้
ย
คำว่า เอฟ ซี เนี่ยมันเป็นภาษาอ่าภาษาภาษากลางภาษา
ว่าจะ
อย่อมาจากแฟนคลับ
กลางภาษาสากล
แฟน
เออ
แฟนคลับ
คลับ
เออความหมายก็คือแฟนคลับ
F A N C L U B แฟนคลับ
อืม มันเป็นคำ ย่อ
บ่บ่บ่
มันมันเป็นคำอ่าเขาเอิ้นว่าเป็นคำวัยรุ่นเป็นซับเป็นซับ
บ่ บ่แม่นเล็กซี่หรอกว่าติ
บ่แม่นเล็กซี่
บอครับบอครับยอดตัวที่ออกคือตัว F ตัว C
ยังเสี่ยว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 ยังสั่น
เออ เออนั่นล่ะโซเชียลอะล่ะ
ไม่ยังเสี่ยวเสี่ยว
โซเชียลก็คือสื่อ
สังคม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 
เออคือสื่อคือสังคม
โซเชียลโลกโซเชียลสังคมโซเชียล
เออคือโลกสังคมโลกสื่อออนไลน์เอามันแปลเป็นหลายๆแนว
อืม ครับ
อื
อืมมันกว้างมันกว้าง
ม
ครับครับ
มันกว้างสื่อโซเชียลก็คือสังคมคือสื่อสังคม
สังคมทาง
คือสื่อที่ทันสมัยนั่นแหละเอา
ทาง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 อากาศทางออนไลน์เนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ย
สื่อที่ทันสมัย
ทางโทรศัพท์เนี่ยพ่อเขาเรียกว่าโซเชียลทางออนไลน์เนี่ย
เออ บ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
บ่เห็นหน้ากันอยู่นี่ใกล้ๆเราเห็นหน้ากันอยู่ไกลบน
บ่แม่นไล่ไก่คือพอว่าเด้
บ่ บ่เนี่ย สู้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 ไม่ไหวเลย
เออ
สู้สู้สู้
พอ พอไปพอไปครับพอไปนั่งนำโซเฟอร์เด้
เออ
ยำลำ
ครับ
อืม
นั่งนั่นอาจจะบอกข้องทางเหงาเด้
เออบอกทางเขาอ่ะ
เออ อ่าอ่าพ่อย่าพ่อย่ามานั่งเป็นหมู่พอเรื่องมันมันเดินทางไกลเลยมาเดียวฉัน
อ่า
นี่ที่เดินสาย
สมัยก่อน
เพราะนั่น
เอาจากไม้ก้อนพุ่น
อืม
อ่า
สมัยก่อนผมมี จี พีเอส
เออว่ามีเอ็ดเด้
บ่มี จี พีเอสบ่มีดาวเทียม
อ่า
นั่งนั่งบอกเด้
ครับ
อืม
ทางขึ้นเขาไปในวันนี้เขาบอกจังเบิ้ลว่าล่ะ
ครับ
อืม
เพราะเขาเกิดก้อนเขาเนาะ
เออ
ทางโค้งทางมีหลุมมีบ่อมียังไงอืม
อันเอ็ดน่ะก็นอนค้างนอนเนี่ยล่ะเนี่ยบอกกูเนี่ยสู้ก็ได้มันน่ะเจ้าเผื่อบอกเอ็ดบอกกันคนงดน่ะ
อืมคนรถ
อืม เอ้ยลูกเพ่ลูกเพ่นาสวนนาสวน
โอ้
จอดเอียดเลย
เออจอดเลย
บ่ไป
เออ
เอา
เอาบางคือคือบ่ไปลูกพี่ไป
สวนมากวะ
บ่ไปไหน นาสวนมันก็เหยียบผักเขาตัวพะนะ กูจะรถเหยียบผักเขาก็บ่ไปแล้วว่านาสวน
เบรกยากเลยนะ
ว่าเป็นรถสวนมากตอนนี้
บ่ไป
ว่า
มันเหยียบผักเขาแล้วมึงว่าอยู่ขนาดสวนนาสวน
เออ ค่อยดูว่าขี่ไปขี่ไปขี่ไปแต่ตั้ง ไปทางมาหยุดว่ามันหยุดบ่
เออ เออ
หยุดบ่ว่ามันหยุด
บ่บ่นาสวน
เออ
สวน
หยุดมันยังยังบอกมันหยุดกัน
บอกที่ว่าคนคนนี้นะเขาโชเฟอร์คนนี้ไหม
เออ
วางเลย
ถ้าขี่ไปเห็นไปหยุดซื้อบ่หยุดบ่
หยุดนั่นแล้วคนซื้อเนาะ
ป้ายหยุดมันเนี่ย
ไปไปพอหมาได้บ้าน
เออ
ลูกพี่ลูกพี่นาหมาลูกพี่นาหมา
แอดรถมา
นาหมาเมียมึง มึงด่ากูตัวนี่ปะ
ข้างหน้ามันนี่มา
หักนานานานี่หมา
ข้างหน้ามันนี่มาคือซับแอดรถ
เออ
บ่เว้าเต็มคำ
เออ ลูกพี่นาหมา
ข้างหน้ามันนี่มานะ
นาหมาแมวดิ รอด่ากูตัวนี่
โอ้โห
มีหมามีหมาเรียนสวนไหม
มีมาแล้วรวมข้าง
ฮัลโหลมีขนาดมีกล้วยมีกล้วย
เนี่ยแต่ตำหนาหมากระบอกแห้งแล้ว เหยียบไปแล้ว
สวัสดีลูกพี่กล้วยตัว
เดี๋ยวกลัวกลัว
โอ
โอ้ย
้ ยเนาะเออ
นี่ละ
ไปไป
ซับ อืม
ที่นี่ไป ไปให้ได้ลูกมา ได้มาใส่ซื้อลูกกับผมเนี่ยได้ไปหาหลวงตัวหลวงตา
ครับ
อืม
อันหลวงตาแค่หลวงตากราบลงแล้ว
ครับ
อืม
อ่ามันหยังล่ะมันหยังล่ะเอ้ยอีนาลีมามาหยังอ่ะนะเหรอ
มับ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  อืม
เอ้ยใส่ซื้อลูกให้ฉันนะฉันบ่ได้มาบ้านจ้าเที่ยได้เลยเนี่ย เออบอกโอ้ยเนี่ยลูกเนี่ยเอามึงได้ผัวเตอเหิงอ่ะกูคือบ่เห็นมึงได้ผัว
เออ
เอ้ยก็นี่ละอันอันนี้ละกัน เรียนน้ำเขากับแม่เนาะพ่อเนาะว่าเนี่ยเขาว่ามาเขาเนาะกับไปน้ำเขานั่นแหละ
เป็นเรื่องธรรมดาดอก
อืมบ้านนี้ก็เลยเป็นได้กันนี่แหละ
อืม
ได้กันเนี่ยโอ้ยเขาก็มาแค้นว่าแค้นกัน แย่เอา กอดเอาหัวจังจังไหนมาเนี่ยแหละ
อุ้ย
เออมาจังจังไหนลูกมาเนี่ยแหละนี่เขาก็หนีแล้วล่ะ
เออ
อืม
อันนี้ก็สร้างมดเนี่ยมดเนื้อมดตัวเลยยอดผัวพวกเนี่ย
อืม
อืม
เออนี่ละ เออที่ใส่ซื้อว่าจะได้หลวงตาเนี่ยกันเป็นเสียง
อืม
อืม
โอ้ยมันก็มันยากแล้วคนใส่ซื้อจังสันคันมึงมาประวัติมึงมาจากมันมันเสียซื้อมายากดอก
อืมน้องพ่อ
เออเออมาบักสมควรเด้อ
สมควร
โอ้ย โอ้ สมควรแล้วล่ะ
บักสมควร
เออ ขันมึงเก่งปานไหนสมควร
โอ้หลวงพ่อก็ดีเว้ย แน่นอนไม่ตั้งชื่อ
จะทันล่าละ มาสักกันดี ไปเองเสียง โอ้
โอ้
ไปบอกพระวัดไปบอกเขาบอกเนี่ยพูดบอกให้พระก็ได้
เอากระยันอย่าตั้งบ่ถึกเนาะอย่าบ่เป็นมงคล
บอกละเอียดเนาะ เออบอกต้องบอก ต้องบอกรายละเอียดวิธีไปที่มาเนาะ
เออที่ไปยิ้ม
อืม
กระมวลได้ล่ะ
อืม
เรียนน้ำเขาฉันสิคนนี้
เออ
เรียนเขาไหนฉันเนี่ยก็ได้
เออ
ฉันก็เป็นนอนนั่นพละเขาแง่น้ำเขาบ่มักดอกแง่เข้าไปก็เอาเขาไปใช่แล้วมันเป็นแง่บ่ไป
บอกเปลี่ยนหลาย
บ่มักปานนี้ก็เป็นแง่เขานะ มันน่าสิว่าบ่ความเนี่ย
บอกเปลี่ยนครับ
พระก็เลยโอ้ยอีผมแบบเออบ่ยากดอกใส่ซื้อก็ได้ไอ้ซื้อว่าบักสมควร พระก็ได้ เอา รับพร อย่าถอยมันอย่าถอยอย่าถอยไป
ได้ได้ได้ใส่ซองบ่ล่ะใส่ท้ายบ่ล่ะ
บ่มี
ใส่ซองถอยปัจจัยบ่ล่ะ
บ่มี
จะไม่ใส่บ่เลยบ่ใส่เลย
มันสิยาวไปอีกเลยก็ได้
อยู่ใส่ละซุมื้อนี่
ตายแล้ว
เอาไว้คือไม่
เอาไม่คือไม่
อีนาลี
อีนาลีแต่พอเป็นบ้าผลเนาะ คันมาหาสิบปีเนาะ
สมควร
โอ้
ที่ว่าสมควร สมควรที่ว่าคือว่าตัวสันไปแง่เขาว่านี่ไหม
สมควรแล้วล่ะ
เขาบอกมาเขาขออยู่ไปแง่ใคร เขาไม่อยากเฮ็ดก็จะให้เขาเฮ็ดให้ใช่ไหม อ๋อเป็นสั้นเดียวคนสมือ
โอ้ยเมียน่ะบอกสมควรพี่น้อง
นี่ล่ะ
เอาสมควรพอก่อนอวยลง
เวลาดิบ่เนี่ย
สมควรแก่เวลาดิ คือซื้อสมควรดีๆเด้ผู้ใดก็เว้าหาเด้สมควรแก่เวลาสมควรที่ถึงเวลาแล้วสมควรแล้วสิสั่งลาโอ้ดีเด้
ทุกวงการทุกวงการต้องมีสมควร
ทุกวงการต้องเอ้ยคำว่าสมควร
ต้องมีสมควร
ผู้ใดขอนั้นมาเนี่ยขอ
ฮะ
นั่น ไอ้อันนั้นนายอันนี้ก็ที่สาธารณประโยชน์ไหม
โอ้ที่สาธารณประโยชน์
เขาได้หลายเด้อ
ได้หลาย
คนเบิ่ง
คนเบิ่งหลายคนเบิ่ง
หมู่บ้านหมู่บ้านปันใจ
หมู่บ้านปันใจหมู่บ้านปันน้ำใจนะครับผมที่สาธารณประโยชน์นะครับผมพี่น้องเขาไปเบิ่ง ไปติดตามตัว
เบิ่งคลิปเก่าๆก็เบิ่งได้คลิปเก่าย้อนหลัง
ย้อนคลิปย้อนไปเบิ่งคลิปเก่านำแน่นะครับเบิ่งคลิปใหม่ไปนำเบิ่งคลิปเก่าไปนำนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไป
เอาละครับทำบุญเอาไว้เด้อครับเด้อทำมาค้าขึ้นสู่กูสู่คนเด้อเพิ่นว่านี่เงินทองนี่หามีแต่ผู้มันผู้ขี้ข้านหาได้ก็บ่มี ประหยัดประหยัดอย่างเดียวคือการทำให้คนรวยได้เด้อตาตาโอเวอร์ โอเวอร์
โอเวอร์ไปว่า
โอเวอร์คือว่าอย่าอย่าอย่าเกินไป
เออ
รู้จักประหยัด
ล้ำนา
เพิ่นว่านี่ เงินไม่ใช่กระดาษ
ครับ
เป็นเหรียญบาทนั่นคือเงิน
โอ้
เพิ่นว่า
เงินนี่บ่แม่นกระดาษคันเป็นเหรียญ
บาทนั่นคือเงิน
คือเงิน มีความหมายบ่พอ
มีความหมาย คือว่าเงินนี่ เก็บไว้มันสิบ่เน่าบ่เปียเนี่ยจนเป็นเหรียญเนี่ย
อ๋อที่เป็นเหรียญ
เออใส่ไหมาจังห้าร้อยไหมึงดู เออมันหมดสมัยมาบัดนี้ สมัยพอเห็นบ่เขาไปขุดขุดดินพ่อ
ของเก่ามา
ไปขุดไปขุดไปขุดพ่อไว้เห็นไหเงินไหห้องอ่ะ
ครับ
นั่นแหละเขาเจ้าเก็บไว้แต่หุ่น มันบ่เสียไปใส่ เฮาเก็บไว้ในไหเนี่ยก็งัดมาใส่ยามใดก็ได้ ล่อใดก็ได้สมัยใดก็ได้ เป็นเงินหมด
ครับผม
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นกระดาษนี่ก็ขาดก็เก่าก็เปื่อยก็ยุ่ยไป
ขาด เก่า เกิดมันสึกมันหลังมันขาดซอบอเซเวไป เออเออนี่แหละที่เอาไว้
เป็นคำที่มาของว่าเงินไม่ใช่กระดาษ
เป็นเหรียญบาทนั่นคือเงิน
นั่นคือเงิน
เงินคือเงินนั่นคือเงินแท้
ก็เพิ่นบอกว่าให้ประหยัดนั่นแหละเขาแม่งให้ประหยัดนั่นแหละ
เก็บได้
อย่าจะเก็บแต่กระดาษเก็บเหรียญบาทน้ำแน่เออนะ
เป็นปรัชญา
ให้เฮ็ดไหไว้ตัวเท่า
ครับ
โบราณเขาจะเฮ็ดไหไว้ให้บักแค่ซ่อมไงเขาจะ เฮ็ดเฮ็ดคือยังหมอนหมอนเนี่ยคือย้อนย้อนต่างเลยไหม
ครับ
มีหูสวอน
ย้อนปกล็อก
ย้อนปอกปอกปอกเต็มให้นั่นเงินเป็นแต่เห็นเห็นว่าไอ้มันออกทีวีนะ
ครับ
ออกโทรศัพท์
อ่า
ได้ห้าแสนให้เดียวนะ
พุ่นแล้ว
เดือนสิบอ่ะ
แม่นครับ
นั่นไม่บอกนี่คือ
หยอดไปหยอดไปหยอดไป
แมนครับ
ถ้าเก็บเงินน้อยเราจะไม่คิดพ้อ
อ่าครับ ไม่พออ่า
ถ้ากินใบพันเราจะคิดพ้อ
เออ
อย่าลืมเด้อความ
โอ้ คือถ้าเอาใบพันเก็บไว้โอ้ยเงินพันกูอยู่หันหน้า
เออ
กูอยู่หันหน้าคือพ่อ
ไม่ออกมาใส่
เอามาใส่
เลย
เงินบาทหยอดไว้บัดนี้บ่คือพ่อทำ
ขึ้นพ่อ
เฉยเลย
เฉยเลย
เออ
แมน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 พวกคนก็ยังให้เงินพ่อนี่แหละ ให้เงินพ่ออาจารย์ให้เงินพ่อนี่ บาทหนึ่งหนึ่งบาทให้นึงอาจารย์โจนี่ห้าร้อย
ครับ
ที่เอาเนี่ยไหน
อายุวัน
พ่อเอาเนี่ยไหนเดี๋ยวผมถามเนี่ย
เอายังก่อน
ให้เงินพ่อบาทหนึ่ง
เออ
ผมผมผมมีผมมีเงินบาทหนึ่งเนี่ย
อ่า
กับเงินห้าร้อยเนี่ยหลวงพ่อจะเอาเลือกเอาอย่าง
โอ้ยเขาหาร้อยเพิ่นเลยมันเนาะ
โอ้ยผมเอาเงินบาทแล้วบาทหนึ่งมาแล้วว่า
คือว่าเงินคือว่าคือเอาขึ้นบาท
แบ่งพันเต็มบาทฮะ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
เป็นปีไทยอ่ะ
เออสองหอเลยเด้อ โอ้ยบ่สามหอ โอ้เต็มบาทพระ
เอาสมควรนะครับคลิปนี้ก็ดี
ครับท่านมีอายุวันนะสุขภละได้ครับเด้อจากพ่อซุปเปอร์ยาว
บ่าวโจศักดิ์ใจดี
ครับผม
อาจารย์ชัยศิลป์นามหุทงคำให้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ